ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาป่ายางครับ มาสวนยาง มาลองสูบน้ำโดยใช้ปั๊ม 12 โวลต์ครับ ตัวนี้บ่อเจาะใหม่ครับ บ่อเจาะใหม่ น้ำอยู่ที่ 2 เมตรเองครับ บ่อ 4 นิ้ว ค่าเจาะ 5,000 ครับ อันนี้ผมใช้แบตรถอยู่ครับ เดี๋ยวสักพักก็จะมีแบตมาเพิ่มครับ ตอนนี้ผมสั่งซื้อแบตอยู่ อนาคตว่าจะใช้โซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ น้ำขุ่นจักหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นบ่อใหม่ นี่ใช้ไฟ 12 โวลต์ ความลึกของผิวน้ำอยู่ที่ 2 เมตรครับ แล้วก็เจาะลงไปประมาณ 15 เมตร ปั๊มตัวนี้เบิ่งสเปคปั๊มครับ สเปคปั๊ม 12 โวลต์ เข้า 1 นิ้ว ออก 1 นิ้วก็ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใส่เป็น 6 หุน เพราะว่าจะได้ลดแรงปั๊ม กระแสกิน 15 แอมป์ครับ ตัวนี้ 180 วัตต์ โฟลว์ได้สูงสุด 1,500 คิวต่อชั่วโมงครับ ครับ ไหลดีครับ แค่นิ้วหนึ่งอาจจะได้เท่านี้ แต่ว่าแบตรถ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทรถไปก่อน ย่านแบตรถหมดครับ เป็นอยู่ป่ายางครับ อนาคตใส่โซลาร์เซลล์ แต่ตอนนี้ผมมาเทสไอ้ปั๊มผมก่อนว่ามันปั๊มน้ำได้เท่าใด ได้แฮงส่ำใด ไหลดีครับ ตัวนี้ถัง 130 ลิตรครับ เดี๋ยวผมจับเวลาเบิ่งตอนผมถ่ายคลิปว่ามันจะเต็มตอนใด ได้จักนาทีต่อถังต่อน้ำ 130 ลิตรครับ ตอนนี้เจาะอยู่ 5,000 ครับ ถ้ามีปั๊มไอ้ซัมเมอร์ที่ต่อตรงกับโซลาร์เซลล์ก็อาจจะได้เลย แต่ตอนนี้ผมบ่ได้ทันได้มาอยู่ มาเป็นครั้งคราวครับ เถียงก็เลยยังบ่กล้าเอาแผงโซลาร์เซลล์มาไว้ ก็เลยต้องเอาแบตมาเป็นครั้งเป็นคราวก่อน แล้วถ้ามันเต็มผมก็สิหยุด แล้วสิเอาถังใหม่มาใส่ครับ ตัวนี้ราคาปั๊มอยู่ที่ 900 กว่าบาทครับ สั่งในลาซาด้า สูบน้ำ ผิวน้ำที่บ่เกิน 5 เมตรนะครับ ได้สบายครับ อันนี้ผมลองสูบของผมมัน 2 เมตร มันก่อนว่ามันไหลส่ำใด ตัวอะไรดีครับ ตัวนี้แบต รถ 40 กว่าแอมป์ครับ จะมีถัง อีกถังหนึ่งถังเขียวไว้ใส่เพราะว่าตอนนี้ผมสูบใส่หดตอนนั้นแรงครับใส่หด ต้นไม้ป่าผมครับไม้พะยุงไม้ยางตอนนี้มันปีแรกครับต้อง ซอยมันจักหน่อยใส่น้ำเพิ่มน้ำให้มัน หดอาทิตย์ละเทื่อครับก็พอแล้วบ่หดหลาย ครับเดี๋ยวติดตาม EP ต่อไปครับ